ไปเลยเลยนี่
ตรงนี้ก็จบเอาไว้นี่ก่อน
วิธีการ assembly อัดคลิปกัน
คืออะไรวะ
อัดคลิปลงง่ายเดี๋ยว วิธีการ assembly นะครับ
ในอันนี้เลยวะใต้เลยวะ
เรากด เราเลือก
ใต้เลยวะ
ท้ายเร็ว
ในอยู่ไหนวะ
ก็ท้ายเร็ว
ในอยู่ไหน
เราเลือกชิ้นส่วนกลางนะฮะอันแรกส่วนมากมันจะเป็น
ในปกติไปไหนวะ
fix จะขยับไม่ได้นะ
มึงสอนวิธีการทำกันเลย
อันที่สองเราเลือกมาเลย
เจาะ
part สอง
เจาะอยู่หลัง
ล็อตเลือกอันที่สาม part สามมา
อ้าวไม่ได้
จ่ายไปเมียได้ไม่เจอ
ได้ แล้วก็เราเลือกอันที่สี่
ฟาดเสร็จเลยก่อน
part สี่
ไม่เลยแต่จะอันนี้ทำยากเลย
เราเลือกอันที่ห้า
งงแล้วนะ
มึงทำอะไรก่อน
มาแต่ว่าต้องทำอันนี้ให้ถูกต้องก่อนนะเว้ย เดี๋ยวมันแยงไม่ลง
อ้าว
ปุ๊บทีนี้ mate
อาจารย์นี่ไอ้ช่วยได้มั้งอาจารย์ต้นปกติมันอาจารย์ปกติมันไอ้ช่วยได้นะ
แรกเลยนะครับเรา เริ่มจาก เป็น
นายเจ
รัศมีวงนี้กับรัศมีวงในฮะ
ซึ่งว่าเคยช่วยไม่เคยได้นะ
โอเค
จำได้ไหม
เพื่อความ
เด็กมิดคือ
ชัดเจนเราสองวงเลย
แกคือว่าหนังงานได้คือว่า
ปั๊บ
แปลง
คือว่าได้เพื่อนได้กัน
หลังจากนั้น เรากด Advanced Mate ครับ
อาจารย์เนี่ยลองต้นไหนมา
เลือก Which ช่องด้านบนนะเราเลือกเป็นหน้าสัมผัสของชิ้นส่วนที่เราจะอยู่ระหว่างกลางปั๊บ
ใช่เดี๋ยวตัว
อันที่สอง
ชาวตะก้อยทำเกียว
ที่เราอยู่ระหว่าง
เลยใช่กันนะ
ปั๊บ เรียบร้อยครับ
ไม่จริงอ่ะไม่ใช่ในโน่นหรอก
ที่สามครับ
เดี๋ยวนี้เมื่อในรูปกล้อง
นี่ครับ
มือก็ทำตุ๊กทำเกียวกันไหมไอ้ที
ให้มันลงครับ
สามข้านตีดูตัวดูเลย
อาจารย์ เก็บวกไหม
นี่ครับ แล้วก็นี้
ว่ามาไม่เกี่ยว
นี่ครับ นี่แล้วก็ นี้
อะไรอะไรวะมาตั้งมาตั้งมา
นี้ปั๊บ
อาจารย์มาตาออกวันนี้ไม่ได้
นี้
เราเอาสาม
เรื่องเกมไปได้เกมมันบอก
เราทำจริง
นี้
ผมไปถามอาจารย์
ปั๊บ ตอนนี้เราจะเห็นอยู่ว่ามันอยู่ด้านบนกลับด้านเราต้องกลับด้านมันตรงนี้ครับ
ลงมา
โอเคครับ ปั๊บ ทีนี้ก็แยงน็อตฮะ
ลมเพลมพัด
มันแดงแล้วตัวรับวันดี
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับวิธีการ assembly รูปนี้นะครับโอเคครับ โอเคจบคลิปครับ